พุทธวจนะอริยวินัยหน้าที่หกร้อยยี่สิบเจ็ด ภิกษุสงฆ์เดินทางไปลงโทษ ครั้งนั้น ภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เป็นประมุขได้ไปสู่ชนบทกิตาคีรี แล้วลงปัพพาชนียกรรมแก่พวกภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะ จากชนบทกิตาคีรีว่า พวกภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะไม่พึงอยู่ในชนบทกิตาคีรี พวกภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะเหล่านั้นถูกสงฆ์ลงปัพพาชนียกรรมแล้ว ไม่ประพฤติโดยชอบ ไม่หาเย่อหยิ่ง ไม่ประพฤติแก้ตัว ไม่ขอขมาภิกษุทั้งหลาย ยังด่า ยังอภิ ขออภัยค่ะ ยังบริภาษการ การะ ขออภัยค่ะ ยังบริภาษการกะสงฆ์ ยังใส่ความว่าลำเอียงเพราะความพอใจ ลำเอียงเพราะความขัดเคือง ลำเอียงเพราะความหลง ลำเอียงเพราะความกลัว หลีกไปเสียก็มี สึกเสียก็มี บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ต่างพากันเพ่งโทษ ติเตียน พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงทราบ ขออภัยค่ะ ทรงสอบถาม ทรงติเตียน รับสั่งว่า ดูกร ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล สงฆ์จงระงับปัพพาชนียกรรม วัดที่ไม่ควรระงับ สิบแปด ข้อ สาม หมวด หมวดที่หนึ่ง ดูกร ภิกษุทั้งหลาย สงฆ์ไม่พึงระงับปัพพาชนียกรรม แก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า คือ หนึ่ง ให้อุปสมบท สอง ให้นิสัย สาม ให้สามเณรอุปถาก สี่ รับสมมุติเป็นผู้สั่งสอนภิกษุณี ห้า แม้ได้รับสมมุติแล้วก็ยังสั่งสอนภิกษุณี หมวดที่สอง ดูกร ภิกษุทั้งหลาย สงฆ์ไม่พึงระงับปัพพาชนียกรรม แก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า แม้อื่นอีก คือ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลีขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอกาสหน้ามาต่อกันที่หน้า หก ร้อยยี่สิบแปด คัมภีร์จุลวรรค ภาคหนึ่ง วงเล็บเปิด วินัยปิฎก เล่มที่หก วงเล็บปิดค่ะ